พี่โจมผมอะไม่พูดเรื่องคนอื่น ผมบอกเลยนะครับผมไม่พูดเรื่องคนอื่นจะพูดถึงเฮียกุยใช่ไหม อย่างเฮียกุยผมบอกเลยครับว่าข้อดีของเฮียกุยคือคุณไปฟังมุมมองของเฮียกุยเนี่ยดีนะ มุมมองหลักเกณฑ์หลักการเขาพูดในฐานะของผู้บริโภคนะผมจะบอกให้ แต่คุณกำลังบอกว่าเฮ้ยคุณฟังแต่ว่าเขาเนี่ยถูกโจมตีจากกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ พระเขาแท้จริงหรือเปล่า คุณจะคิดแบบนี้ คือมันจะมีกลุ่มคนที่สนใจเรื่องพระเครื่องอยู่สองแบบแบบหนึ่งไม่เคยคิดจะซื้อดูเอามันดูเอาสนุกชอบดูการไลฟ์สดดูเอามันดูเอาสนุกแต่ชีวิตนี้ไม่เคยเล่นพระจริงๆคนแบบนี้จะเป็นคนชอบวิจารณ์ ดูเพื่อเก็บไปโม้ดูเพื่อเก็บไปคุยคนเหล่านี้จะชอบวิจารณ์ แต่คนที่จะเล่นพระจริงๆเนี่ยพอเขาลองได้จ่ายตังค์ได้เล่นเขาจะอยากได้ความรู้แล้วเวลาเขามีพระเขานั่งดูพระเนี่ยเขาจะคิดถึงคำพูดของเซียนทุกคน คุณเห็นไหม แล้วเขาจึงจะรู้ว่า คำพูดของเซียนคนไหนมีประโยชน์ต่อการเล่นพระของเขา ฉะนั้นคนที่ดูไลฟ์สดการเล่นพระเองก็แบ่งเป็นแบบนี้เหมือนกันถูกไหมฮะฟังเพื่อสนุกฟังเพื่อวิจารณ์ฟังเพื่อเอาไปคุยกับคนที่จะต้องเล่นพระจริงๆละ คนที่จะต้องเล่นพระจริงๆเนี่ย นะเขาจะรู้เลยว่าฟังใครแล้วมันมีประโยชน์ต่อการจะเล่นพระของเขา ถามผมเนี่ยเฮียกุยผมเคารพรักอาจารย์รักผมเคารพรัก สมาคมผมเคารพรักอย่างป่าต้อยนี่ผมต้องยิ่งเคารพรักผมเคารพรักหมดทุกคนนะครับฉะนั้นนะผมจึงบอกว่าถ้าคุณไปฟังแนวทางของเฮียกุยเนี่ยแนวทางของเขานะเป็นแนวทางที่ดีต่อผู้บริโภค นั่นคือข้อดี เห็นไหมครับแต่ถ้าเราจะบอกว่าเฮียมีประเด็นกับคนนั้นอยู่ นะเฮียต้องผิดหรือเฮียถูกคนนั้นต้องผิดผมบอกมันมีประโยชน์กับเราตรงไหนครับมันมีประโยชน์กับเราตรงไหนนะครับ แล้วอย่างหนึ่งที่บอกว่าเส้นของคำว่าวิจารณ์ หรือเส้นของคำว่าการให้เกียรติเนี่ยถ้าเขาไม่เคยทำความเสียหายกับเราเราไม่มีสิทธิ์วิจารณ์เขาในแง่ลบอย่างหลายๆคนที่วิจารณ์ผมบอกเฮ้ยผมบอกเลยคุณเคยซื้อพระเขาไหม คุณเคยคุยกับเขาสัมผัสตัวตนเขาไหมถ้าไม่เคยนะครับเราดูได้แต่เราวิจารณ์ไม่ได้อย่างผมเป็นคนหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าอะไรที่มันนอกเหนือจากวัตถุประสงค์ของผมผมมีหน้าที่สื่อสารความจริงเปิดเผยความจริงนะครับผมคือหน้าที่ นะครับเปิดเผยความจริง ฉะนั้นอันไหนที่มันนอกเหนือจากความจริงที่ผมจะเปิดเผยผมไม่ค่อยจะโฟกัส นะครับ ฉะนั้นวันนี้เราไปคุยถึงเรื่องความจริงกันต่อความจริงของวงการพระเครื่องถูกไหมฮะปัจจุบันเอาเก๊มาขายในวอลุ่มเงินหลักแสนหลักล้านแล้วไม่อยาก ก็พยายามทำให้เก๊นั้นเป็นแท้แล้วแท้กับเก๊มันเหมือนกันไหม มันไม่เหมือนสุดท้ายสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือจับกลุ่มกัน ดีดพระแท้ออกแล้วเล่นเฉพาะพระเก๊ แล้วพระเก๊ก็ไม่ต้องขายราคาพระแท้จาก500,000ก็ดั้มมาให้เหลือ200,000ก็ดั้มมาให้เหลือ100,000ก็ได้เพราะพระเก๊มันไม่มีทุนมันไม่เหมือนพระแท้พระแท้ไม่มีทางซื้อถูกได้พระแท้มันมีทุน มันมาถึงจุดที่พระแท้โดนรังแกเซียนพระที่ดูพระแท้ได้แต่ซื้อพระแท้มาแล้วขายไม่ได้เพราะถูกตีเป็นเก๊ มันอยู่ในยุคที่พระแท้ก็โดนรังแก เซียนพระจริงๆก็โดนรังแก ผมปกป้องเซียนพระผมรู้ถึงความรู้สึกเซียนพระดีเซียนพระเขาทำใจไม่ได้ที่จะเอาไอ้เก๊แบบนั้นขึ้นมาขายเซียนพระเนี่ยเขาเป็นเสือเขาไม่ใช่หมาเขาทำไม่ได้หรอกถูกไหมฮะแต่สำหรับพ่อค้าเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วทุกวันนี้พ่อค้าได้ตังค์ก็ยิ้มเยาะอยู่สบายอย่างมีความสุขเซียนพระก็ได้แต่นั่งบ่นก็นั่งแต่ได้สังเวชผมก็เลยคิดว่าถ้ามันมีช่องทางไหนที่ทำให้คนเนี่ยรับรู้ความจริงได้แล้วช่วยให้เอาพระแท้เนี่ยกลับมาสู่วงการเอากลับมาเล่นได้ผมก็ อยากจะทำคือผมต้องบอกก่อนครับว่าในเรื่องของการไลฟ์สดเนี่ย เซียนพระที่เก่งๆขึ้นมาไลฟ์สดคนดูไม่เกิน100ครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องยอมรับเพราะการไลฟ์สดเนี่ย Facebook มันไม่สามารถจับได้ว่าคนนี้เป็นเซียนพระตัวจริงมาไลฟ์แล้วนะจะสามารถเปิดการมองเห็น ให้คนมาดูเยอะๆมันไม่ใช่ นะมันคือชุกการเปลี่ยนถ่ายผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำยังไงที่จะเอาเซียนที่เก่งจริงๆเนี่ยขึ้นมาให้คนในวงการพระเครื่องรู้จักนะครับแต่ถ้าตัวผมเองเนี่ยยังถูกมองว่าไม่ดีเลยเนี่ยผมเอาใครมามันก็คงไม่ดีไปหมดแล้วครับจนวันหนึ่งเนี่ยที่ผมสามารถพิสูจน์ตัวเองการพิสูจน์ตัวเองเนี่ยคือเพื่อนๆดูผมแล้วไปดูพระได้จริงเนี่ย เพื่อนๆเชื่อในแนวทางของผมเนี่ยเมื่อตัวผมเองเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วเนี่ยผมจึงจะชักนำคนอื่นมาแล้วมาการันตีเขาได้ นะครับอันนั้นก็คือถ้าถึงวันนั้นเมื่อไหร่นะครับเราก็คงจะได้เห็นเซียนพระเก่งๆ77จังหวัดหรือ77คนนะครับแต่ถ้าวันนี้ ผมเป็นคนดำเนินรายการในช่องสันขวานของผมนี้ ผมยังเป็นตัวร้ายของวงการอยู่เลยอ่ะคุณคิดสิใครจะผมก็เหมือนพาเขามาเสื่อมเสียด้วยนะครับเนี่ยถ้าใครคิดว่าสิ่งที่ผมทำมันจะสามารถทำได้จริงก็เนี่ยฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วย ถ้าตัวผมเองเนี่ยสามารถทำให้คุณดูพระได้จริงนะครับก็อาจจะ พาคนที่ผมรู้จักเข้ามา10 ปี 20 ปีว่าเขาเป็นจริงๆมาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้รู้จักได้นะครับอันนี้ก็รอจนถึงวันนั้นก่อนตัวผมเองก็คิดผมจะไปลากใครมาเสื่อมเสียว่าผมทำไมล่ะครับใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆในเพจผมเนี่ยโอเคยอมรับผมแล้วเนี่ยผมก็จะได้เอาเข้ามาได้นะครับอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง นะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่าก็เดี๋ยวก็รอติดตามกันไปนะครับอีกเรื่องนึง คนที่รู้แต่ไม่แก้ไขอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับคนที่รู้แต่ไม่แก้ไขอันนี้น่าห่วงคือต้องบอกก่อนครับว่าผมพูดอย่างเปิดอกเปิดใจเลยนะผมเคารพรักผู้ใหญ่ในสมาคมหลายๆท่านมากโดยเฉพาะป่าต้อยเมืองนนท์เนี่ยผมใช้คำว่าเคารพรักมากนะครับเพราะว่าป่าต้อยเนี่ยก็คือ จะเรียกว่าปกป้องดูแลนะครับผมมาตลอดแต่นะวันนี้ผมจะบอกยังไงดีล่ะคือมันเป็นจุดที่บางคนชอบบอกผมโจมตีใบเซอร์เนี่ยคือใบเซอร์สมาคมหรือเปล่าผมบอกไม่ใช่นะผมไม่ได้โฟกัสที่ใบเซอร์อะไรเลย ผมพูดคร่าวๆรวมๆถึงระบบมันคือผมขอเรียกว่าระบบใบเซอร์ดีกว่าสำนักไหนก็แล้วแต่จะพูดยังไงดีล่ะ คือ เหมือนที่เพื่อนๆรู้กันแหละครับว่า เราจะจ่ายเงินซื้อพระองค์ละแสนองค์ละ50,000องค์ละ300,000องค์ละล้านเราถูกชักนำ ให้ไปให้ความสำคัญกับใบเซอร์ไอ้สิ่งดีๆเนี่ยมันอาจจะมีแล้ว 80% 80% ไอ้สิ่งดีแล้วเราต้องละไว้เรากำลังมาพูดถึงจุดบอดที่คนออกใบเซอร์ต้องแก้ไขดีไหมก็คือ การหลงซื้อพระ เพราะใบเซอร์ อย่างนี้ก่อนจ่ายเงินซื้อพระองค์ละ500,000เพราะใบเซอร์ แล้วพระมันเก๊ แล้วพระมันเก๊ถ้าวันนั้นเราจะบอกว่าถ้าเกิดไม่มีใบเซอร์เราก็ไม่ซื้อองค์นี้เราจะไม่ซื้ออยู่แล้วเพราะมีใบเซอร์เราถึงซื้อเราเสียตังค์500,000เพราะใบเซอร์เพราะพลาสติกใบเดียวเนี่ยเราเรียกร้องอะไรได้บ้างนี่มันคือสิ่งที่น่าคิดอันนี้มันคือปัญหาที่เกิดขึ้นจริง และผมขอเป็นตัวแทนพูด ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ไอ้ใครจะเป็นคนแก้หรือใครจะแก้ก็แล้วแต่ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผมก็อยากรู้ว่าใครจะเป็นคนแก้ แต่ถ้าใครก็แล้วแต่บอกแก้ไม่ได้ อันนั้นก็คือเราให้ราคาในจุดนั้นไม่ได้แล้ว เราอยากเห็นใครที่จะแก้ได้หรือถ้าไม่แก้ก็ต้องไม่ออกหรือยังจะเก็บตังค์เขาอยู่ยังจะออกก็ต้องมีการรับผิดชอบในผลที่มันถูกหรือผิดถ้าจะบอกออกใบเซอร์แล้วไม่ต้องรับซื้อไม่ต้องรับอะไรเลยแต่รับตังค์ผมว่าอันนี้ไม่ถูกอะไรก็แล้วแต่ที่รับตังค์ถือมันมีผลทางกฎหมายแล้วนะถือการเก็บตังค์เขาเนี่ย มันถือว่าการมันมีผลทางกฎหมายแล้วถูกไหมฮะ เสียเงินซื้อพระเพราะใบเซอร์ นะแต่ผ่านไปบอกแบบนี้เก๊ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วใครจะกล้าเล่นพระประเด็นคือไอ้ในเคสนั้นองค์นั้นน่ะคนที่มีตังค์ซื้อพระแสนหนึ่งเขาต้องรวยพออยู่แล้วล่ะครับเขาอาจจะไม่เสียดายเงินแสนหนึ่งหรอก แต่ผมถามว่า แล้วต่อไปเคสที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยใครจะกล้าซื้อพระล่ะครับวงการพระเครื่องมันก็ถูกทำร้ายลงไปอีกเพราะมันเกิดแง่ลบไง วงการพระเครื่องก็ยิ่งถูกรังแกไปอีกถูกทำร้ายไปอีกวงการพระเครื่องที่เป็นของเซียนพระ77จังหวัดเนี่ย มันก็ถูกรังแกมันก็ถูกทำร้ายลงไปอีกถูกไหมฮะพอไม่กล้าซื้อพระไอคนที่เขาไม่ได้สร้างความเสียหายคือไม่ได้ออกใบเซอร์เนี่ยก็ต้องพลอยรับผลกระทบในการที่ เล่นพระยากไปอีกด้วยมันกลายเป็นไอ้คนที่ได้ตังค์เนี่ย สร้างปัญหาแล้วไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนี่คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆปัญหามันเกิดขึ้นจริงครับใครจะแก้เพื่อนๆสามารถนำไลฟ์สดผมครั้งนี้ ไปแชร์หรือไปตั้งคำถามใน Facebook ตัวเองได้ว่าก็น่าทำนะพิมพ์กันเลยคนที่ชอบพระเล่นพระทุกคนว่าการที่ใบเซอร์ออกพระเก๊เป็นแท้แล้วทำให้คนต้องจ่ายเงินซื้อเนี่ยมีทางแก้ไหมมีทางรับผิดชอบไหมนะครับมีทางรับผิดชอบไหมไอ้ระบบการหาตังค์ที่ผ่านมาเนี่ยมันหาง่ายเกินนะครับมันหาง่ายเกินมันปล่อยให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยหาผลประโยชน์และทำลายวงการพระเครื่องมันมานานเกินผมต้องบอกก่อนว่าเอาง่ายๆอ่ะอย่างที่แชร์กันมาเนี่ยคือผมก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็หาว่าผมไปโฟกัสที่เซียนฝั่งตรงข้ามผมอีกนี่บอกตรงจากใจเลย ผมไม่มีเวลาที่จะไปคิดหรือจะไปโกรธ หรือจะไปอาฆาตแค้นหรืออยากจะไปเอาชนะผมบอกไร้สาระเลย แต่พอเวลามันเป็นความผิดที่เกิดขึ้นน่ะแล้วเราพูดความผิดนั้นแล้วมันไปตรงกับเขาพอดีเนี่ยมันกลายเป็นผมไปโจมตีเขาผมก็เลยไม่อยากจะเอาเรื่องพวกนี้ขึ้นมาพูดคุณเข้าใจไหมมันเป็นอย่างเงี้ยคือบางครั้งเนี่ยถูกป่ะไอคนที่แบบตอแหลเนี่ย เราบอกเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ตอแหลกันอย่างนี้มันไม่ถูกนะเว้ยวัฒนธรรมการตอแหลเนี่ยมันไม่ดีนะเว้ยแต่ไอคนตอแหลอยู่เนี่ยมันก็ไปเข้าตัวแล้วมันก็โกรธเราก็หาว่าเราไปว่ามันแบบเนี้ยแล้วมันจะยังไงอะคือเรื่องของเรื่องคือความรับผิดชอบในการที่ได้ตังค์ไปนั้นมันไม่มีแค่นั้นเองคิดทุกอย่างที่เป็นโปรเจกต์การหาตังค์จากคนที่สนใจพระเครื่องและมันมีการรับผิดชอบสิ่งเหล่านั้นไหมไอความไม่รับผิดชอบมันนำพาซึ่งการเบื่อหน่ายวงการพระ และมันก็ทำให้วงการพระเนี่ย เกิดปัญหาเกิดผลกระทบไปสู่เซียนพระ77จังหวัดอย่างเงี้ยแล้วมันจะยังไงมันไม่มีจริงๆครับคือคนที่เก๊เนี่ยนะผมบอกเลยครับเก๊มันก็คือเก๊จะออกใบเซอร์เอาตังเขาเนี่ยเก๊มันก็คือเก๊คือฟังมามันก็ที่พี่ฟังมาผมก็ได้ผมก็ฟังมันก็ตลกแหละนะครับคือคำพูดกับปัญหาที่มันเกิดมันสวนทางกันไม่มีใครทำอะไรคุณได้ถูกไหมแต่อนาคตตัวคุณก็เสียหายนะคนที่จะกล้าซื้อพระ ลูกค้าใหญ่ๆที่จะมากล้าซื้อพระเขาก็ไม่มีแล้วมันพาความเสียหายไปถึงเซียนพระทั่วประเทศด้วยไอ้คำว่าปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งข้องเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงนะถูกไหมฮะ แต่แน่นอนครับเมื่อคุณตีกรอบแล้วว่านะครับไม่มีใครสามารถเอาผิดคุณได้ไอ้แบบนี้ทำมาหากินไม่ได้คุณก็ไปเปลี่ยนเทรนใหม่ เพื่อหลอกตังเขาอีกก็ไปเปลี่ยนเทรนใหม่เพื่อหลอกตังเขาอีกอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าห่วงนะผมไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันนะผมขี้เกียจพูด นะครับบางคนก็บอกเนี่ยพูดเลยกลัวเหรอคืออันนี้ผมไม่ได้เกี่ยวกับกลัวไม่กลัวนะครับมันไร้สาระแต่ผมบอกครับว่าถ้าผมทำให้เพื่อนๆดูพระเป็นได้เราไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องสนใจเลยเพราะคนที่ดูพระเป็นคนที่ฉลาด จะไม่ไปหลงกับดักและไปหลงเงื่อนไขนั้นนะฮะ คือจริงๆนะมันไม่มีการว่ากันแล้วมันก็ไม่สมควรจะมีการว่ากันในวงการพระด้วยผมถามนะถ้าวันนี้พระเก๊ไม่ล้ำเส้นพระแท้พระแท้ก็เล่นกันให้เป็นพระแท้เนี่ยมันจะเกิดการเถียงกันไหมทุกวันนี้ที่เถียงกันคือปัญหามันเกิดเพราะแท้ถูกส่วนถูกปะคุณเข้าใจไหมคือจริงๆอะอะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยคนเขาไม่มานั่งว่ากันหรือไม่มานั่งเถียงกันแต่ที่ทุกคนที่พูดอยู่มันมีฝั่งนึงเนี่ยเสีย แน่นอนครับคือทุกวันเนี่ยพระแท้โดนส่วนเซียนพระเนี่ยปัญหานี้มันเกิดขึ้นจริงๆเลยคุณถามใครก็ได้ก็คือว่า พระแท้ซื้อมาขายไม่ได้เพราะลูกค้าบอกไปออกใบ cer ให้ด้วย แล้วคน cer พระแม่งดูพระไม่เป็นน่ะดันดูพระแท้เป็นพระเก๊ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงใครคิดว่าไม่มีเถียงมาแต่ผมขอเอาคนคือจริงๆสำนักออกใบ cer เนี่ยถ้าผมพูดไปขนาดนี้นะทุกสำนักบอกเลยไม่มีหรอกที่สวดพระแท้เป็นพระเก๊ ถ้าพูดมาแบบนี้ ผมจะได้กล้าเอาไอ้องค์แท้ที่สวดเป็นเก๊ พร้อมบัตรออกมาให้ดูไงไม่มีหรอกเก๊เอาขึ้นมาเล่นเป็นแท้เก๊ออกบัตรได้ไม่มีหรอกให้กล้าพูดผมจะได้เอามาให้ดูไงว่าไอ้เก๊ที่มันออกบัตรได้เนี่ยมันมีจริงไหมวันนี้เราไม่ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บตรงนั้นครับแต่เราอยากจะให้แก้ปัญหากันบ้างอยากจะให้รักวงการพระกันบ้างปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากให้แก้กันบ้างครับที่ผมมาพูดเนี่ยผมไม่ได้ มาพูดเพื่อเอาหล่อมันไม่มีประโยชน์ ผมไม่ได้มาพูดเพื่อโจมตีใคร อยากให้เข้าใจนะครับผมเดี๋ยวกราบก็ได้ขอร้องก็ได้ ขอให้ปัญหาที่มันเกิดอยู่เนี่ยได้รับการแก้ไข ที่ผมมาพูดเนี่ยคือผมพูดถึงปัญหาในวงการและผมต้องการการแก้ไขถูกไหมครับแค่นั้นเองหรือถ้าแก้ไขไม่ได้ผมก็ทำให้คนที่ดูไลฟ์สดผมเนี่ยดูพระเป็นเพื่อไม่ไปเจอเรื่องแย่ๆแบบนั้นนะมันเหมือนแก้ไขไม่ได้ก็ต้องสตาร์ฟเชื้อมะเร็งอ่ะไม่ให้มีคนไปโดนเพิ่มอีกนั่นมันคือสิ่งที่ผมทำอยู่ผมไม่ได้โจมตีใครนะอยากให้เข้าใจคือปัญหามันเกิดขึ้นจริงผมต้องที่ผมพูดตรงอย่างเนี่ยผมต้องการคนที่มาแก้ไขแต่ถ้ามันไม่มีใครแก้ไขผมก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนที่จะมาเล่นพระให้ไม่ไปโดนแบบนั้นมันก็ทำได้แค่2อย่างนี้ที่ผมคิดมานานแล้วมันก็ทำได้แค่2อย่างนี้จริงๆนั่นแหละครับแต่ถ้าสิ่งที่ผมพูดไป มันมีคนมาแก้ไขพร้อมกับคนดูพระเป็นไม่โดนแบบนั้นด้วยถูกไหมฮะมะเร็งตัวนี้ก็จะหายไปมะเร็งร้ายมันก็ถูกหายไปสังคมพระเครื่องมันก็จะสวยงามมันก็จะดีมันก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นให้เสียเงินเสียทองกับพระเครื่องโดยไม่ใช่เหตุแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกโอเคไหมครับผมคิดว่าผมพูดตรงนี้น่าจะเคลียร์นะครับแต่คนที่วิจารณ์คนที่ติเตียนเนี่ยเขาก็จะโยงออกไปนอกเรื่องตลอดนะครับ ให้ผมพูดถึงใครไม่ดีหรือเป็นเชิงที่ไปทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยผมละอายผมไม่ค่อยอยากพูดนะครับผมไม่ค่อยอยากพูดฉะนั้นนะครับแต่มันไม่พูดไม่ได้เพราะถ้าผมไม่พูดปัญหาคุณก็ไม่เห็นปัญหาเมื่อไม่เห็นปัญหาคุณก็เล่นพระไม่ได้อ่ะอันนั้นมันคือสิ่งที่ผมพูด เนี่ยประมาณนี้นะครับการเรียนรู้พระแท้ความรู้พระแท้หนังสือพระเก่าใช่หนังสือก็ต้องบูรณาการนะครับแน่นอนครับเดี๋ยวผมทำหนังสือพระเครื่องให้เพื่อนๆแน่นอนเป็นหนังสือพระเครื่อง ที่ให้เพื่อนๆรู้จักพระเก่าแบบเรียงพศ นะครับ ผมจะทำหนังสือพระเครื่องฟ้องไม่ได้หรอกครับเพราะเขาเขียนแล้วว่าใบนี้ไม่มีผลทางกฎหมายผมต้องบอกครับว่าผมจะทำหนังสือพระเครื่องแบบเรียงพศให้คุณได้รู้ว่าพระเก่าๆเนี่ยที่เรียงกันมาจากอดีตเนี่ยมีพระอะไรบ้าง พอเวลาคุณรู้จักพระหมดทั้งประเทศคุณจึงเลือกที่จะเสพหรือเลือกที่จะบอกตัวเองว่าเราจะอยากได้พระแบบไหนคือทุกวันนี้ผมเชื่อคนที่คนเห็นพระน้อยเกินไปถูกไหมฮะมันเหมือนกับร้านนี้มีปลา10ตัวคุณก็ซื้อ1ใน10แต่ถ้าคุณไปเจอร้านใหญ่มีปลา1,000ตัวคุณก็จะได้เลือก1ใน1,000ใช่ไหมฉะนั้นจึงบอกว่าพระเครื่องเนี่ยผมจะต้องหาทางทำให้คนเล่นพระรู้จักพระเครื่องหมดที่เขาเล่นกันที่ดีกันทั้งประเทศเนี่ย แล้วคุณจึงจะรู้ว่า คุณอยากใช้คุณมีเงินเท่านี้ คุณสามารถซื้อพระอะไรได้บ้างที่คุณรู้ข้อมูลแล้วว่ามันดีที่สุดตรงที่สุดสำหรับคุณ นะครับมีคนเอาน้ำมาให้แต่ว่าผมคอยแห้ง ก็ช่วยกันได้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ นะสำหรับนะทุกท่านนะคือผมต้องบอกว่าการขายพระเนี่ยผมต้องบอกครับว่าการขายพระเนี่ยมันขายกันได้ทุกคนแหละครับแม้กระทั่งนักสะสมเองเนี่ยผมก็อยากให้ขายพระเล่นแบบทุกมุมที่เขาเล่นกันนะให้คุณรู้รสชาติทุกแง่มุมไปก่อนสุดท้ายเนี่ยพอคุณรู้จริงทุกแง่มุมอ่ะคุณจะเล่นพระ เลือกวิธีการเล่นพระของตัวเองได้ผมพูดเสมอครับนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ขายพระ แต่ถามว่าพระที่ผมขายเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์หลายอย่างในการขายพระของผมคนที่ปลูกมะม่วงเขาก็ขายมะม่วงครับแต่เขาขายมะม่วงที่มีคุณภาพคนปลูกผักเขาก็ปลูกเพื่อขายแต่ผักที่เขาขายต้องสดต้องแก่เต็มวัยต้องมีคุณภาพคนเลี้ยงปลาเขาก็ขายปลาแต่ปลาของเขาต้องโตเต็มวัยแล้วต้องดีแล้วเขาถึงจับขึ้นมาขายต้องสดเห็นไหมฮะมันก็เหมือนกันแต่ผมอยากจะให้รู้ถึงปัจจัยการขายพระของผมก่อนผมจะพูดเสมอและผมยังกล้าพูดคำนี้ว่า พระเครื่องที่ผมมีอยู่เนี่ยให้ผมขายวันละ3องค์ตลอดชีวิตผมก็ไม่อดตายนะครับแต่อยากให้เข้าใจว่าในสภาวะแบบนี้มีคนเอาพระมาขายให้ผมผมก็ใช้ไลฟ์สดของผมเป็นทางระบายพระออกไปสู่เพื่อนๆเพื่อช่วยเขาและในทางเดียวกันพระที่เขามาขายให้ผมเนี่ยก็ต้องเป็นพระแท้ผมก็ใช้ความรู้ของผมสแกนพระแท้กลับไปสู่เพื่อนๆในราคาบางครั้งถูกมากๆด้วยบางคนบอกทำไมผมขายพระถูกก็คือเขาเดือดร้อนเพราะสภาวะโควิดเอามาให้ผมถูกไหมฮะผมก็เอามาให้เพื่อนๆคือพระต้นทุนถูกผมก็ให้ถูกได้บางคนก็บอกเฮ้ย พระแท้ที่อื่นเขาขายกัน 30,000 ทำไมโอ๊ตขาย 20,000 18,000 ก็เขาให้ผมมาคือพระเนี่ยมาหาผมเยอะแยะมากมายเนี่ย ถูกไหมแล้วคือยังไงครับเขาอยากได้เท่านี้วันนี้เขาอยากได้10,000อ๋อผมไปขาย 25,000 ผมได้กำไรมากกว่าเขาอีกผมรู้สึกดีเหรอครับหรือคุณซื้อไป 25,000 แล้วคุณต้องจ่ายตังค์ซื้อพระแพงวันหนึ่งพระก็ยังอยู่ 25,000 ไม่เห็นขึ้นไปเป็น 30,000 เลยบางคนที่เห็นกำไรตรงนี้ก็มีมันก็ไม่ถึงจุดนั้นสักทีแต่เมื่อมีของถูกมาถึงเราผมเอากำไรหน่อยเดียวแบ่งไปถึงคุณคุณได้พระถูกระแวงอะไรกันคือแท้นะถ้าคนดูพระเป็นน่ะแท้ก็คือรู้ว่าแท้ก็ต้องรีบซื้อพระถูกแท้และถูกและดีและสวยเนี่ยคนดูพระเป็นก็ต้องรีบซื้อนะครับแต่ปัจจุบันคุณจะถูกปั่นให้กลัวไงเฮ้ยทำไมมันขายถูกโอ้ระดับโอ๊ตจะขายถูกเหรอผมบอกคุณเลยอันนี้เอาจริงๆเลยพระเครื่องผมเนี่ยเยอะมาก เนี่ยเห็นไหมเวลาผมไลฟ์สดอ่ะหลายๆไลฟ์จะมีคนนำพระเข้ามาให้ผมถามว่าคุณโชคดีซะอีกนะที่ได้พระถูกพระแท้พระสวยจากคนที่เขาเอามาให้ผมแล้วเอามาให้คุณเนี่ย ถูกไหมพี่สุพนัทนะไอ้ที่ขายขาดทุนทุกวันนั้นคือปล่อยเขาพี่นะครับเอาว่า แต่ผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งหนึ่งครับ คือระบบธุรกิจเหมือนคัดลอสมั้ง ผมไม่เห็นด้วยกับระบบที่ขายพระแบบไม่รักษาคุณค่าพระอย่างเงี้ยผมไม่โอเคนะครับอย่างผมก็ยังมีแก็บของผมนะ ยังมีกรอบของผมว่าพระองค์เนี้ยผมจะต้อง ขายยังไงอย่างถ้าวันเนี้ยอย่างเฮียพระมาให้ผมเนี่ยเป็นพระดีพระถูกพระเล่นกัน 3,000 เนี่ย ผมขาย 2,000 แต่ผมก็จะบอกว่า 2,000 ที่ผมขายเนี่ยหลวงพ่อนั้นดียังไงแต่ไอระบบการขายพระแบบไม่พูดดีกว่าไปเรื่องอื่นไม่เอาแต่ผมไม่เห็นด้วยผมรู้สึกมันจะทำให้พระเนี่ยลดคุณค่าพระเครื่องมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้บูรณาการทำให้คนอยากได้พระ มันทำให้คนอยาก จะทิ้งพระอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ถูก นะครับบางครั้งเขาอาจจะมองไม่เห็นมั้ง นะครับพ่อค้าบางครั้งเขามองไม่เห็นหรอกแต่เซียนพระอย่างผมผมมองเห็นนะ ว่าซื้อพระเพื่อให้บอกว่าเก็บเอาซื้อไปเก็บไว้เลยครับอนาคตจะขึ้น แล้วพอไปไม่ขึ้นจริงเอามาคืนหักเปอร์เซ็นต์ผมก็ต้องเลิกเล่นพระอยู่แล้ว นะพระแท้ซื้อไปขายได้ไม่เชื่อลองไปขายดูเหมือนการยุยงให้คนเอาพระมาเป็นสินค้ามาเทขาย ล้นตลาดมีแต่คนขายไม่มีคนแขวน แค่คำพูดเหล่านี้เราก็มองแล้วว่ายังไงพระมันก็ต้องหมดคุณค่ามันไม่ถูก